สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม อาจจะตรงกับคุณในเรื่องการงาน หรืออาจจะไปตรงกับคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งในคำทำนายของไพ่ชุดนี้ ขอให้คุณใช้สติในการรับชมและนำผลการทำนายนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง เอ่อ เราจะมาพูดถึง เอ่อ การทำนายในเรื่องการงาน การเงิน และก็ความสัมพันธ์ ผู้จัดต้องการให้คุณเนี่ย เอ่อ ดูไพ่ไปด้วยกันในระหว่างที่ เอ่อ ผู้จัดได้ทำนาย ไพ่เจ็ดใบบนแถวแรกที่จะพูดถึงนั่นก็คือ เอ่อ ผลการทำนายในเรื่องการงาน ซึ่ง เอ่อ ในเหตุการณ์นี้เนี่ย มันจะมีข่าวที่เป็นเหมือนข่าวดีแหละในเรื่องการงานอ่ะ มีเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจ แต่ว่า เอ่อ ก็มีบางสิ่งที่ไพ่อยากจะย้ำเตือนคุณว่าคุณจะต้องมีสติแล้วก็รอบคอบกับการตัดสินใจแล้วก็ เอิ่ม การที่คุณจะได้รับโอกาสหรือว่างานเข้ามาในครั้งนี้เนี่ย เอิ่ม คุณจะได้ร่วมงานกับผู้หญิงที่ เอิ่ม เป็นคนเก่งมีความสามารถ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ เอ่อ ควีนถือไม้เท้า และไพ่ The Death ก็หมายถึง เอ่อ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่คุณเคยคบหาเคยร่วมงานกับเขา แล้วตอนนี้เนี่ยสถานภาพของเธอเนี่ยเปลี่ยนไปละ เธออาจจะอยู่ในฐานะที่เป็น เอ่อ เจ้าของกิจการเป็นเจ้านาย ทีนี้เนี่ยก็เขาก็อาจจะนึกถึงคุณ เอ่อ ต้องการที่จะ เอ่อ ชักชวนให้คุณมาทำงานร่วมกับเขาให้โอกาสคุณ อันนี้เนี่ยก็เป็น เอ่อ สิ่งที่ดี เป็นไพ่ที่เราเห็นนั่นก็คือไพ่ The Fool ไพ่ Chariot แล้วก็ไพ่ที่เป็น เอ่อ พลังงานในบ้า ในด้านบวก เอ่อ ก็คือไพ่ เอ่อ Queen ถือไม้เท้า ก็หมายถึงว่าคุณจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับคนเก่ง มีความสามารถ แล้วงานที่ทำเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเลยแหละ เป็นไพ่ที่คุณจะเห็นนะมีไพ่สีเหลืองออกมาเต็มไปหมด แล้วเป็นไพ่ใบใหญ่ เป็นไพ่ เอ่อ Major Arcana ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นโอกาสที่จะเข้ามาในเรื่องการงาน แต่ว่าในเหตุการณ์เนี้ย คุณจะต้องระวังเอ่อ อารมณ์แล้วก็พฤติกรรม เอ่อนิสัยจุดอ่อนจุดแข็งของตัวคุณเอง นั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่ อัศวินถือดาบ บวกกับไพ่ The Strength แล้วก็ไพ่ The Temperance Temperance นี่ก็หมายถึงว่าการที่คุณน่ะจะต้องควบคุมอารมณ์ ควบคุมสถานการณ์ ให้ ไปได้ตลอดรอดฝั่งให้อยู่รอด แล้วบวกกับไพ่ The Strength นี่ก็คือหมายถึงว่า ผลประโยชน์ในเรื่องการงานสิ่งที่จะเข้ามา ถ้ายกตัวอย่างในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะ มันก็เป็นสถานการณ์ที่ว่า คุณจะต้องประคับประคองคู่ของคุณก็คือสิงโตตัวนี้ แต่ทีนี้ว่าเรามาถามแล้วเราก็มาพูดถึงในเรื่องการงาน ก็หมายความว่าการที่คุณจะได้ร่วมงานกับใครบางคนเนี่ย คุณจะต้องเอ่อ มีสติแล้วก็ระมัดระวังในการ ร่วมงาน กับคนคนนี้ คุณจะต้องหาวิธีที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอยู่รอดแล้วก็ ให้ไปรอดกับงานณที่แห่งนี้ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ คุณมีโอกาสที่จะ ได้เป็นระดับหัวหน้าเลยนะ เพราะว่าเพื่อนของคุณคนนี้เขาเคยเห็นความสามารถของคุณ เขาให้โอกาสคุณ เขาไว้ใจคุณ แต่ทีนี้ว่าในเหตุการณ์เนี้ย การที่คุณเนี่ย อาจจะเป็นคนเก่งทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าคุณแล้วก็ตัวคุณเอง ทีนี้มันก็จะมีเรื่องการที่ว่า อาจจะมีการ งัดข้อหรืออาจจะมีการที่ว่าเอ่อ เอ่อไม่ ไม่เชื่อฟังกันอะ ไม่ให้เกียรติกัน แล้วก็ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเออ เขาเคยเป็นเพื่อนคุณมาก่อน แล้วก็คุณก็อาจจะแบบว่าไม่ไม่มีความเกรงใจอ่ะอาจจะลืมตัว อันนี้ไพ่ต้องการที่จะเตือนคุณเลย ว่าคุณจะต้องระวังระวังในเรื่องอารมณ์ระวังที่จะประคับประคองตรงนี้รู้ตำแหน่งรู้หน้าที่ เอ่อของตัวคุณเองอะ ว่าเราอยู่ในฐานะอะไร แล้วเราอยู่ตรงจุดนี้เพื่ออะไร คุณต้องการที่จะ อยู่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองนั่นก็คือไพ่ The Temperance แล้วก็สิ่งที่จะย้ำเตือนว่าคุณจะไปรอดไม่รอดนั่นก็คือไพ่ The Chariot อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับการทำตัวของคุณเลย แล้วไพ่ The Fool เนี่ยก็หมายถึงว่าการเริ่มต้นใหม่ที่กำลังจะมาถึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณ แต่ว่าอย่างที่บอกอะไพ่ The Fool มันก็มีบนความสำเร็จเนี่ยมันก็มีความเสี่ยง แต่สิ่งที่จะเสี่ยงอะนะ ที่ว่าจะไปรอดไม่รอดพฤติกรรมของคุณล้วนๆ แล้วก็การที่คุณจะเอ่อทำยังไงที่จะ ประนีประนอมหรือประคับประคอง เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็เป็นคนเก่งอะแล้วไอ้ความที่คุณก็เคยเก่ง คุณจะไปแนะนำหรือว่าจะไปแบบออกความเห็นไปทำท่าทำทางอะไรให้เขารู้สึกว่าเขาแบบเหมือนโง่อะไรอย่างเงี้ย อ่า คุณทำไม่ได้นะ รู้อะว่าคุณมีนิสัยแบบว่าตรงๆพูดอะไร เอ่อ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นหรืออะไรประมาณเนี้ยนะ แต่บางครั้งคุณต้องรู้ทางหนีทีไล่ รู้จักที่จะเอ่อประคับประคองอะรู้ว่าเวลาไหนควรพูด เวลาไหนควรเงียบ แล้วก็เอ่อเวลาไหนควรที่จะยอมหรืออ่อนข้อ บางครั้งถ้าคุณรู้สึกว่าบางเรื่องเนี่ยมันไม่ make sense แต่ว่าเออโอเค อันนี้คือไอเดียของเขา ความต้องการของเจ้านาย อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องปล่อยเข้าไป บางทีถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ผิดพลาด คุณมองเห็นแล้วว่า คุณก็ให้เขา learn in the hard way ก็ให้เขาได้รับบทเรียนไป แล้วไม่ต้องไปทำท่าหัวเราะเยาะ หรือไม่ต้องไปทำท่าแบบว่า เห็นไหม ฉันบอกแล้วอะไรเงี้ย ไม่ต้องเลย <laughs> มันจะส่งผลเสียให้กับตัวคุณเอง อันนี้นะก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นความโชคดีของคุณ แล้วบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะไปรอดไม่รอดตัวคุณเท่านั้นเป็นคนที่กำหนด อันนี้ในเรื่องการงาน ส่วนในเรื่องการเงิน ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณเนี่ย เอ่ออยู่ในช่วงที่ว่าจะต้องประคับประคองรายรับรายจ่าย ค่อนข้างที่จะขัดสนเลยแหละ เหมือนมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาแล้วมันมีความที่ว่ามันไม่ราบรื่นนะนะ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แล้วในเหตุการณ์นี้มันจะมีใครเข้ามาชักชวน หรือว่ายื่นผลประโยชน์ให้กับคุณ เพื่ออาจจะชักชวนให้คุณไปทำอะไรร่วมกับเขา หรือว่ามีใครมาขอความช่วยเหลือจากคุณ โดยการที่ว่าอาจจะให้ดอกให้ดวงอะไรที่ว่าเป็นการตอบแทนน่ะนะ ให้กับคุณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อ การที่ว่า เขาจะชวนคุณไปลงทุน อันเนี้ย มันเป็นพลังงานของไพ่เอ่อควีนถือเหรียญ เป็นสิ่งที่มันน่าจะประสบความสำเร็จเลยแหละ แต่ว่าในเหตุการณ์เนี้ย คุณจะได้เจอกับคนที่ว่า เอ่อ ไม่น่าไว้ใจอะนะ คือ ดูภายนอกแล้วอะก็ดูเป็นคนที่แบบว่า เป็นผู้ใหญ่น่านับถือ มีประสบการณ์ แล้วก็ฐานะทางการเงินเขาก็ดีเลยทีเดียวอ่ะ เป็นคนที่มีภาพพจน์ดีอะว่างั้นอ่ะ แต่ว่าไพ่บอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่เห็นแก่เงิน เป็นคนที่มีความโลภ แล้วก็เงินเนี่ยสามารถทำให้เขาเนี่ย เปลี่ยนแปลงคำพูด เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรได้ หลายๆอย่าง ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่คุณเนี่ยจะต้องระวังแล้วจะต้องเตรียมรับมือ เพราะว่าในเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดว่า คุณได้ตัดสินใจไปแล้ว เพราะว่าคุณยังไม่ได้ได้เอ่อเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ กรณีถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจไปแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย หรือในเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้รอบคอบในเรื่องเอกสารสัญญา พยานหลักฐานอะไรพวกนี้นะ ในการลงเงินหรือทำอะไรร่วมกับใครเนี่ย คุณจะต้องระวังเลย คุณจะเสียเปรียบ แล้วคุณจะต้องมีเรื่องมีคดีความมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น กรณีที่ว่าคุณได้ตัดสินใจไปแล้ว อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ส่วนถ้าว่า มันอยู่ในช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจแล้วคุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ ก็ ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าคนคนนี้เนี่ย เป็นพวกประเภทสร้างภาพ แล้วเป็นพวก หิวเงิน ต่อให้ภายนอกดูดี ดูน่าเชื่อถือ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วไพ่บอกเลยว่าคนคนนี้ไม่น่าไว้ใจ แล้วเป็นพลังงานของไพ่สี่ดาบ ไพ่สองดาบ ไพ่สองเหรียญ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง แล้วถ้าเกิดว่าเลี่ยงได้ให้เลี่ยง แล้วก็ถอนตัวได้ก็ให้รีบถอนตัว หรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณจะต้อง มี เอ่อ ข้อตกลง มีสัญญา มีอะไรที่ร่างขึ้นมาด้วยนักกฎหมายอ่ะ อาจจะเป็นทนายหรืออะไรก็ได้ แล้วก็มีสแตมป์ มีตา มีพยงพยานอะไรประมาณเนี้ยนะ เหมือนเป็นการแก้เคล็ด แล้วก็เหมือนเป็นการป้องกันตัวคุณเองไว้ก่อนเลย เพราะว่า ถ้าคุณเปิดช่องโหว่ปุ๊บ คนคนนี้ เขาไม่ ปล่อยคุณแน่ เพราะเขาเป็นประเภทมืออาชีพเลยแหละ แล้วเขาจะมองหาคนที่แบบว่า หัวอ่อน ไม่ไม่ค่อยทันหรอก เขาเขาดูคนเป็นด้วย เขาดูคนที่แบบว่าซื่อๆไม่ไม่ไม่รู้มากอะ่ะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าโอ้โหจะมา ทำเป็นเหมือนว่าให้โอกาสคุณมายื่นข้อเสนอดีๆให้กับคุณ อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณจะต้องระวัง แล้วเรื่องใหญ่เลยนะ มันจะมีปัญหาเลยแหละ ก็ขึ้นอยู่ที่คุณตัดสินใจก็แล้วกันจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือ การที่คุณอาจจะถูกชักชวนให้ไปทำอะไรในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายเนี่ยนะ คุณจะต้องหลีกเลี่ยงและต้องระวัง อย่าให้ ความโลภเนี่ยมาบังตาแล้วก็ให้ใครบางคนเนี่ยมาชวนคุณให้ไปทำนู่นทำนี่ที่ว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะอาจจะเป็นการโกงเงินรัฐบาลหรือว่า ทำอะไรที่มันเสี่ยงต่อ เอ่อ กฎหมายบ้านเมืองอ่ะเพราะว่าคุณจะเจอปัญหานี้แน่นอน อย่าคิดว่าคนอื่นเฮ้ยเขาทำกันได้เฮ้ยคนนู้นก็ทำอันนี้ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเออไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณทำเนี่ยคุณมีปัญหาแน่ ก็คุณก็เห็นแล้วพลังงานของไพ่มันออกมาในรูปแบบนั้น ไพ่สองดาบไพ่สี่ดาบไพ่ The Justice ไพ่ทนายความไพ่ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเขาบอกเลยให้คุณต้องหยุด แล้วก็หลีกเลี่ยงเพราะสิ่งอันเนี้ยจะเกิดขึ้น แล้วในเหตุการณ์เนี้ย ไพ่ The Emperor เนี่ยก็เหมือนกันเป็นสถานการณ์ที่ในวันข้างหน้าเนี่ยคุณจะแบบเสียเปรียบ คุณจะไม่มีทางออกเลยแหละ กับ การกระทำที่ว่าไม่ว่าการที่คุณจะไปลงทุนทำร่วมหุ้นอะไรกับใครในวันข้างหน้าเพราะคนคนนี้ เขาจะเปลี่ยนคำพูดไม่รักษาสัญญานะเปลี่ยนพฤติกรรม อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องแบบ ระวังแล้วตัดสินใจใหม่อีกครั้งหนึ่งคือเป็นสถานการณ์ที่เสียเปรียบมองไม่เห็นเหรียญอะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าโอ้มีควีนถือเหรียญนี่นะอะไรประมาณนี้ ก็บอกได้เลยว่า อันนั้นน่ะเป็นไพ่ที่จะเกิดขึ้น ในอนาคต เพราะว่า สิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยนะสิ่งที่คุณต้องการในเรื่องโชคลาภเรื่องผลประโยชน์เนี่ย คุณจะต้องได้ไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นแบบว่า มืออาชีพเป็นพวกเจ้าเล่ห์เป็นพวก เอ่อ อะไรล่ะมีประสบการณ์น่ะแต่ว่าเขาจะใช้ ประสบการณ์ใช้ใช้อำนาจหน้าที่ของเขาในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ก็บอกได้แค่นี้ก็ที่เหลือคุณไปตัดสินใจเอาเอง ส่วนในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ ในเหตุการณ์นี้มองเห็นว่าใครบางคนเนี่ยที่อยู่ในความสัมพันธ์อันนี้มานานเนี่ยนะ คุณ อยู่ ตรงนี้ด้วยความรู้สึกที่ มันเป็นทุกข์อะ อยู่ตรงนี้เหมือนกับว่าคุณทำหน้าที่ของคุณไป แล้วในขณะที่บางคนเนี่ย คุณปิดกั้นตัวเอง อันนั้นเป็นพลังงานของไพ่ แปดดาบ แล้วก็บวกกับไพ่ราชินีถือดาบ อาจจะ เป็นไปได้ที่กรณีว่าใครบางคนเนี่ยนะ อาจจะหลอกตัวเองอยู่กับ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะมองอะไรเพียงด้านเดียวคิดว่าเออสิ่งที่คุณอยู่ตรงเนี้ย เออมัน happy แหละมันให้ความสุขมันให้ผลประโยชน์ของคุณ นั่นก็คือไพ่ The Outcome ก็คือไพ่ หนึ่งเหรียญ คุณก็ได้ตรงนี้แหละแต่ถามว่าจริงๆแล้วนะ่ะคุณมีความสุขไหมคุณก็ไม่มีความสุข อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไพ่ต้องการจะย้ำเตือนให้กับคุณกรณีว่า ช่วงเวลานี้มีใครเข้ามาตีสนิท ทำมาเอ่อทำดีกับคุณนะนะ ให้ความรักเอาอกเอาใจสปอยคุณ อยากได้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ เก้าถ้วยอันนั้นจะเป็น ช่วงโปรโมชั่นแต่ธาตุแท้ของคนคนนี้แล้วเนี่ย เป็นพลังงานของไพ่ The Emperor ก็หมายถึงว่าคนคนนี้ ค่อนข้างที่จะ ใจดำ แล้วก็เอาเปรียบ แล้ว ควบคุมด้วย เป็นคนที่ บ้าอำนาจขี้หึง อะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณยอมที่จะ ตกล่องป่องชิ้นหรือว่ายอมที่จะ เป็นคนของเขายอมยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ของคนคนนี้ทีนี้เนี่ยเขาจะ control คุณทุกอย่างเลยคุณจะไม่มีความสุขเลย นั่นก็คือพลังงานของไพ่ ควีนถือถ้วยแล้วก็ ไพ่ The Death เพราะในเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วสำหรับใครบางคนที่ อยู่ตรงนี้ ด้วยความที่หมดรักหมดศรัทธาละเป็นไพ่ The Death คือมันหมดไปนานละ หลังจากที่ได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้แล้วเขาไม่เปลี่ยนด้วย เป็นพลังงานของไพ่ The Emperor คนคนนี้ไม่มีทางเปลี่ยน นอกจากว่า จะตายจากกัน หรือไม่งั้นเนี่ย คุณเลือกที่จะก้าวเดินออกจาก ความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าในเหตุการณ์เนี้ยมันก็มองเห็นว่า คุณเลือก ที่จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าคุณยังได้ผลประโยชน์ จากการที่คุณออยู่ในสถานะนี้กับ ใครบางคน นั่นก็คือไพ่หนึ่งเหรียญไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆโอ้โหโชคลาภใครจะมายื่นให้คุณนะ เป็นทุกขลาภอันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นทุกขลาภเพราะว่ามันเป็นพลังงาน ที่อยู่ตรงไพ่ที่เป็นในด้านลบอะถึง ถึงแม้ว่าเป็นไพ่โชคลาภไพ่ผลประโยชน์ ไพ่ที่ดีแต่ว่าคุณจะต้องแลกมากับ บางสิ่ง เช่นความเป็นอิสระ ความ ที่คุณจะต้องเสียสละตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณ รู้แหละว่าคนคนนี้นิสัยยังไงแต่คุณต้องทนอะถ้าเกิดว่าคุณ เป็นเมียแล้วก็มีลูกด้วยกันอะไรแบบนี้นะคุณก็จะต้องทนทำหน้าที่ของคุณไป ทนเพื่อ ผลประโยชน์ส่วนรวมทนเพื่อความสุขของครอบครัวอันนั้นก็คือไพ่ หนึ่งเหรียญอันนั้นนั่นแหละก็คือโชคลาภ ที่คุณต้องแลกมากับ คนคนนี้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่กรณีว่าถ้าเกิดว่า คนโสด ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ในความสัมพันธ์ของใครบางคน และถ้าเกิดว่าคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ คุณก็ต้องตัดสินใจใหม่อีกทีนะมอง อย่ามองอะไรเพียงด้านเดียวคุณต้องมองสองด้าน ว่าผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากผู้ชายคนนี้ให้เขารวยเขามีหน้ามีตามีอาชีพการงานที่ดีมั่นคงก็จริงอะ แต่คนเนี้ยดุแล้วก็เคี่ยวแล้วก็ค่อนข้างที่จะควบคุมด้วยคุณไม่มีอิสระเลยมีความสุขมีเงินทองแต่ไม่มีอิสระ ก็ขอให้คุณเอากลับไปทบทวนอีกครั้งอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในเรื่องความสัมพันธ์เพราะบอกได้เลยว่า คนคนนี้เผลอๆเนี่ยอาจจะมีคู่ครองอยู่แล้วมีเมียเป็นตัวเป็นตนแต่ว่า ควบคุมเขา แล้วก็ตัวเองอะทำอะไรยังไงก็ได้ อย่างเงี้ยออกออกไปเจ้าชู้ออกไป เอ่อมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเขาทำได้ทุกอย่างเพราะว่าเขาเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์ เขาเป็นคนหาเลี้ยงคุณอันนี้เป็นพลังงานของไพ่ The Emperor เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังถ้าวันข้างหน้าคุณตกมาเป็นเมียเขาเป็นภรรยาของเขา นั่นน่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะได้เจอแต่ถ้ายัง ถ้าอยู่ในช่วงที่ว่า เหมือนทดลองจิตใจกำลังจีบกันอยู่ช่วงโปรโมชั่น รีบหาวิธีชิ่งเลยนอกเสียจากว่าคุณคิดว่า เงินคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณในช่วงเวลานี้ อะไรที่ ทำเพื่อให้คุณอยู่รอด คุณจะทำคุณก็ทำแต่ว่ามันก็มีผลดีผลเสียที่จะเกิดขึ้น อันนี้ก็เหมือนเป็นโชคลาภแต่ว่ามันมาในแบบทุกขลาภนะ ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเอ่อมีสติแล้วก็ ตัดสินใจดูอีกทีหนึ่งแล้วก็คุณจะต้องรู้ตัวเองอะว่าคุณเป็นคนที่ชอบหรือไม่ชอบอะไรจุดอ่อนจุดจุดอ่อนจุดแข็งของคุณน่ะคืออะไร นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องนำไปทบทวนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ ถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ